เราต้องทำก่อน นะทำให้หมดไปเลยเดี๋ยววันที่สิบก็ได้คืนแล้ว แปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อยตามระยะของอายุของตัวเอง ไอ้ช่วงนี้นะเนื่องจากว่าพิธีกร ภาคประจำท่านไป สวดปฏิโมกข์อยู่เดี๋ยวท่านรองคงจะมานะเราก็จะพูดถ่วงเวลาว่าจริงๆถ้าเราทำก่อนมักจะได้เปรียบนะไม่ว่าอะไรทั้งละทำก่อนมักจะได้เปรียบ ปัญญาโกณัญญานี่ทำบุญก่อนโยมนะก่อนเพื่อนล่ะนะพี่น้องสองพี่น้อง ดีตชาติเนี่ยปัญญาโกณทัญญาเนี่ยสองพี่น้อง น้องนี่ก็รอก่อนรอจนอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทำทำนาเนี่ยก็ต้องรอเกี่ยวข้าวแล้วแบ่งเหลือแล้วจะไปทำบุญ อัญญาโกณทัญญาเริ่มตั้งแต่ข้าวน้ำนมนะ นะเอามาทำน้ำนมข้าวถวายพระพอเริ่มเข้าเม็ดเริ่มเม็ดเริ่มแข็งเอาไปทำข้าวเม่า ถวายพระ ทำก่อนทุกอย่างอ่ะแต่ทำก่อนทำก่อนทำก่อนได้บรรลุทำก่อน ส่วนน้องชายรอให้ทุกอย่างมันเสร็จแล้วนู่นมาสุดท้ายเลยสุภัททะอันสุดท้ายนะโยมมาในพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่า เข้าตีทูตแต่ลุกไม่ไหวแล้วเนาะมาถึงถามเลยทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้จะพ้นทุกข์ทำยังไงโอ้โหวุ่นวายวุ่นวาย นะท่านก็สอนแค่ไม่ประมาท ถึงไปเดินจงกรมนะ มันรู้ธรรมสุดท้ายเดี๋ยวมัวจากนี้ทั้งใบพอเขาบอกกันเทศไม่พอเนี่ยเตรียมตัวเลยควักเงินมานะ อะไรก่อนที่เราทำก่อนมักจะได้ประโยชน์นะแต่อย่ามารอวันนั้นของมันไม่แน่นะโยมนะความตายมันเข้ากันขณะเมื่อเช้านี้บอกว่าสงสัยปีหน้าจะไม่ได้มีข้าวใส่บาตรพระอาจารย์แล้วทำไมล่ะข้าวรอบสองเนี่ยมันจะตายแล้วไม่เป็นไรดอกโยมอาตมาซื้อหุงกินเองก็ได้ถูกป่ะ ก็โยมไม่ใส่ก็ซื้อกินเองกันเถอะเนาะ ก็มันเรื่องจริงโยมนะนี่วันนี้ถือว่าโชคดีวันนี้เรามารวมกันแล้วก็ปกติก็ทำวัดธรรมดาในสันดานวันนี้ตกลงกันสวดเมตตาใหญ่ปฏิโถฝนตกลอยคกลอยสากโยมวันนี้นะ เอาละชาวนารอดอาตมาก็พลอยรอดไปด้วยก็จะได้กินข้าวด้วยต่อไปเนาะเพราะว่าข้าวคงไม่ตายแล้วล่ะนะคงจะได้กินข้าว อ่าไม่ต้องไปซื้อหุงกินเองละนะอาตมายังเสี่ยงภัยกลัวว่าจะต้องซื้อกินเอง น่าจะวันนี้เห็นแจ้งยอดมาประมาณสิบแปดคันมั้งเนาะ สิบแปดตรงนั้นนะ บางคนมาสองคนสามคนก็ไม่นับก็เห็นพอกำนันเหลือ <laughs> ตกลงเอาไงให้แน่เอาให้แน่ไปตกลงกันดีๆก่อนนะ ไม่เป็นไรถึงไม่พอก็ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวท่านลองมาท่านไปหาเงินแล้วเดี๋ยวท่านก็มาช่วยเราเองไม่ต้องกลัวนะโยมเนาะไหนๆมาแล้วนะนะ กำลังใครยังไม่ถ่ายรูปนะเออประจำพันเรื่องถ่ายภาพนะตอนนี้นะ ทำทำเนียบคราวที่วัดเสาธงทองถามอาตมาว่าเราจะถ่ายรูปไปทำไมอาตมาก็เลยตอบไม่ต้องคิดเลยเอาไว้ปิดหน้าโลงแกไง นะ อยากทำประวัติว่าเนี่ยโครงการนี้มาตั้งสามสิบสิบปีเนี่ยไม่เคยมีทำประวัติว่าวัดไหนมีใครบ้างที่หลงเหลืออยู่นะแม่ขาวตรงนั้นว่าหลงเหลืออยู่อยากทำประวัติสักครั้งชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่วัดไหนกำลังตกลงท่านมหาอุเทนว่าเอ๊ะถ้าเรามีบัตรประจำตัวเนาะติดหน้าอกมาเลยวัดนั้นโอ้โห number นี้ชื่อนั้นนามสกุลนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นการตรวจสอบว่าตอนนี้คณะอุโบสถสัญจรเราแต่ละวัดเหลือเท่าไหร่ มันเพิ่มขึ้นลดลงแต่ตมาเลงดูแล้ว ลดไม่มีเพิ่มนะ มาไม่ไหวบางความดันเบาหวาน ไขมันในเส้นเลือดลูกหลานไม่ให้มานะบางคนมาไม่ไหวเฝ้าวัดโยมกลัวของหาย <laughs> วิสลาวัดนั่นหรอ แต่มันบ่งบอกกันว่าจะทำกิจกรรมอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้ บางทีอาจจะน่าเบื่อเหมือนเดิมคุณโยมก็นำเสนอได้นะเพิ่มตรงนั้นดีไหมเพิ่มตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยแต่เวลามันก็จะลดน้อยลงไปแต่ว่าไม่สำคัญหรอก เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ชำนาญการอยู่แล้ว สวดมนต์ก็โอเคนั่งสมาธิก็พอได้เรื่องธรรมะนี่ผ่านโลกมามากไม่ต้องรู้มากโยม นั่งส่องกระจกเอาน้ำตักน้ำใส่กะโหลกก็ชะโงกดูเงา ว่าสมัยก่อนเราหน้าตาเป็นอย่างไร สมัยนี้เป็นอย่างไรความแก่บังเกิดขึ้นแล้ว ผมงอกฟันเริ่มหลุดแล้วเนี่ยความแก่มาแล้วนี่อาตมาภาพนี่ฟันหลุดไปแล้วดีมันหลุดข้างใน ยังพอเทศได้หัวนี่ไม่ได้งอกโยมนะแต่ดอกยาคามันติดนะ ดอกยาคาปลิวมาติดนะทีนี้ห้าสิบกว่าไม่เข้าท่าอะไรโยมนะกินข้าวก็ไม่อร่อย แล้วก็เบื่ออาหารนะถ้ากินอย่างนี้แล้วไม่อยากกินต่อละนะตอนเช้ากินแล้วกลางวันก็อาศัยคุยโม้วันนี้กินข้าวสี่เวลาโยม มาตั้งแต่เวลามาถึงปุ๊บกินส้มตำไปก่อนนะ สักพักกินขนมหวานตามไปอีกนะเข้ามาทีหลังกินไปอีกพระองค์นั้นมาก็ไปกินแล้วเขาอีกตอนเพลกินอีกหวายนะกินถอนทุนทำบุญร้อยเดียวเมื่อเช้านี้ <laughs> รู้บ้างใครเป็นใครเนาะ มันจะบ่งบอกว่าถ้าเรามากิจการรู้สึกจะมีความสุขนะหลายคนที่อาจจะไม่เคยมาบางคนเคยมาแล้วก็อยากจะมาอีกนะ โดยเฉพาะจะได้เห็นพระหล่อๆอย่างอาตมาภาพเนี่ยคุณโยมหาโอกาสเจอยากนะ จริงๆหล่อที่สุดในวัดแล้วนะเพราะปีนี้รูปเดียวเหมือนเดิมนะก็เลยหล่อที่สุดในวัดนะ แต่ปีนี้ก็ ไอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จบแล้วแต่ไม่ต้องเรียกหรอกเรียกไอ้ส่งเหมือนเดิมนะ <laughs> เหมือนเดิมเพิ่งจะอนุมัติจบเมื่อตอนที่ยี่สิบเก้าผ่านมานะไปรับปริญญาวันที่สิบธันวาโยมนะ ญาติโยมเขาบอกว่าสมควรจบได้แล้วเรียนต้องหลายปีดีดักให้จบสักทีคนนะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาคุณโยมตอนนี้กำลังพูดทวงเวลาว่า กิจกรรมต่อไปคือการ นั่งสมาธินะโยมเนาะเมื่อกี้เราสวดมนต์ ฟังธรรม แล้วก็ปฏิบัติ เมื่อเกิดความสงสัยวิจิกิจฉาเราก็ไปถามกันท้ายชั่วโมงซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยว มหาทั้งหลายก็มาแล้วพระครูศรีศรีหาเหตุพระแก้วก็มาศรีวัดมหาธาตุก็มาแล้วเนาะ ประเด็นตามหกประโยคเจ็ดประโยคท่านรองก็อยู่ไม่ต้องกลัวโยมนะ ตอนนี้ถ้าว่างๆก็เขียนจดหมายน้อยหรือว่านึกคำถามไว้ในใจอาตมาภาพก็จะโซเลแซะไปซะมาเนี่ยโยมก็ถามได้ สรุปง่ายๆที่ถามมาแล้วแล้วก็เป็นคำถามที่บ่อยมากหนึ่ง ถวายสังฆทานถ้าเราไม่ได้ซื้อมาจากตลาดบูชาวัดไหมได้อานิสงส์ไหมได้อานิสงส์มาล่าสุดนี่ถามกฐินอีกนะไอ้เครื่องกฐินนี่โคกบากสากกระเบืออ่าพอตรงผ้าไตรบูชาที่วัดได้อานิสงส์ไหมได้อานิสงส์ก็รู้แล้ว นะงั้น ถามว่าที่ทะเลาะกับผัวเมื่อคืนนี้ทำไมจะคืนดีก็ถามได้นะโยมนะ มันมีเหตุ ใน ในธรรม ธรรมบทมีนะโยมนะก็บอกว่าสามีภรรยาเขารักกันมากโยมนะเขาบอกว่าทำอย่างไรจะจะเป็นผัวเมียกันได้ทุกชาตินะ โอ้ยพุทธเจ้าเขาก็มีมันมีธรรมบทบอกทะเลาะกันอย่างไรก็ถามได้วันนี้เปรียญธรรมนี่ไม่เคยมีเมียสักคนหรอกโยมไอ้พวกนี้ แต่ว่าในธรรมบทมีไงเราเอามาฟังเรื่องยกไปยกมาให้รู้ว่าอ๋อทำอย่างไรเราจะครองรักกันได้ เราก็อยากเป็นผัวเป็นเมียกันทุกชาติไม่ใช่ว่ากวดน้ำคำขันยิบหายมึงกับกูจะเจอกันอีกเถอะทีเดียวเท่านั้นมึงกับกูดีว่ะอย่างนี้มันก็ไม่ได้เรื่องโยมนะ แล้วมันต้องเจอกันอีกโยมเชื่ออาตมาภาพเถอะ เพราะว่าเรื่องเรื่องเราสัญญากันไปแล้ว ชาติที่แล้วว่าเกิดชาติหน้าฉันใดเป็นผัวเมียกันนะ นี่ถึงมันจะเลวบ้างก็ผัวเราเนาะเราก็ยังช่วยเหลือเจือจุนแล้วแต่มันจะมีจำได้แต่ถ้าพอเราบอกว่าเราไม่เจอกันอีกมันเคยสร้างมาด้วยกันมันต้องมาเจอกัน อีกคนนี้ไม่ใช่ผัวเราแต่เราเสือกไปอุ้มมันอีกเนี่ยเดือดร้อน นะไม่เป็นไรโยมนะอย่างนั้นเราจะรู้ว่าถามได้ว่าทำอย่างไรจะเป็นสามีภรรยากันทุกๆชาติในธรรมบทมีพระเจ้าสอนนะ มันมีวิธีการมันไม่ยากปฏิบัติอย่างไรจะ ไม่หลงศรัทธามันต้องมั่นคงนะ ไม่ต้องครูกายแก้วตอนนี้สี่หูสี่ตาก็จะมาให้กระเทพโอ้ยพุทธเจ้ามันช้า พุทธเจ้าสังเกตนะขออะไรไม่ค่อยให้หรอกหลวงพ่อนะนั่งไซ ไม่ทันใจชาวพุทธนะ นี่ครูกายแก้วมานี่ทำเรื่องจะไอ้จะให้ย้ายบางคนก็ไม่ให้ย้ายวุ่นวายไปหมด เพราะชาวพุทธเราไม่ชอบรอ ไม่รอหรอกโยม อยากจะทำบุญปั๊บได้บุญปุ๊บ ทำยี่สิบบาทถูกรางวัลที่หนึ่งก็ค้ากำไรเกินคนพวกแกก็ได้เนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่พุทธศาสนา ใช่ไหม ยัง ยังกำลังยังยังไม่รวมรวมย่อยไม่ได้ครับ ได้เท่าไหร่มาจากคันนะ ฮะ ตอนนี้ มีหนึ่งวัดทุ่งเสดียงหนึ่งคันนะเออ วัดกกยางสองคันโอ้มันคือมาเยอะแทะเนาะ วัดคลองขุดหนึ่งคันบุรพาโพทองหนึ่งคันวัดวารีวงศ์หนึ่งคัน วัดราชบุรณะนี่หนึ่งหนึ่งคัน คราวหน้าโยมไปนะวัดราชบุรณะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว คุณแม่ลำแพงคนสวยบอกแล้วอาตมาก็จะไปหาสวบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะโยม กินได้สองชามสามชามกินไปเถอะนะ วัดวัดทุ่งคันเดียว วัดทุ่งคันเดียวนี่วัดกกยางสองคัน วัดคลองขุดหนึ่งคันวัดบุรพาโพทองหนึ่งคันวรีวงศ์หนึ่งคันราชบุรณะหนึ่งคันวัดมะเดื่องามสองคันทุ่งสว่างนาจารหนึ่งคันวัดเทพสโมสรหนึ่งคัน วัดโนนจันทร์หนึ่งคันวัดอิโดกวังจานหนึ่งคัน นะ เดี๋ยวโนน อิโดกวังจานโนนสุวรรณปะเลาหนึ่งคันวัดไร่เหนือหนึ่งคัน วัดศูนย์ปฏิบัติธรรมหนึ่งคันวัดมหาธาตุหนึ่งวัดโพกลางนางง่วหนึ่งมะเดื่องามหนึ่งเสาธงทองไม่มีสักคันเพราะมันเห็นเลขมา โอ้โห ก็เนี่ยมันเขียนแต่มันระบุมาแสดงว่าไม่มีสักคัน ที่สุดท้ายเนี่ยเอาวัดเสาธงทองไม่ใส่จำนวนมาแสดงไม่มีสักคันนะใส่วัดแต่ชื่อนะ สองคันแต่เอาคันเดียวโอ้ ขออนุโมทนาบุญถูกวันที่หนึ่งนะไม่คุณนะ นะเป็นทั้งหมดยี่สิบคันนะยี่สิบคันเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทเลยเหรอ โอ้คือมันแพงครับวะ ดูท่าจะไม่พอหรอกเตรียมควักนะจะได้ไปสวรรค์ก่อนเพื่อนได้ได้ของมา เอาเขาไหมยี่สิบคัน ฮะ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบบาทโอ้โหตายห่าละกู เออ โอ้เวรกรรมกูจริงๆนะวัดถ้ำสองพี่น้องกันเทศ ห้าพันสองร้อยสามสิบ บาทเวรกรรมกูนะ สิบเก้าคันเนี่ย ยี่สิบคันที่เนาะยี่สิบคันหนึ่งหมื่น เออเพิ่มอีกเพิ่มอีกอ่าเพิ่มอีกห้าร้อยอ๋อเป็น สี่พัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดเทียนอยู่ไหน นะ เอ้า มันต้องจ่ายไงมันมีมันได้น้อย เนี่ยที่ว่าทำบุญยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้แหละนะ ฮะ แต่ว่าเติมเพิ่มแล้วโอ้โหอนุโมทนาบุญคุณโยมคะอนุโมทนาบุญกับพระครูสมุ อนันทมานันโทเจ้าอาวาสวัดถ้ำสองพี่น้องศรัทธาธรรมนะที่จะได้สร้างโบสถ์ขอให้โบสถ์สำเร็จเพราะว่าจะโปะให้เต็มใช่ไหมโอ้โหอนุโมทนาบุญเอาสาธุโยมเดี๋ยวจะคืนทุนเร็วๆเข้าเดี๋ยวสาธุก่อนสาธุโอ้ยเอออันนี้พระป่าพระป่า ยกเสาเอกนี่ยกพระบายกเสาเอกโบสถ์นะโยมนะนะ สามเจ็ดสามศูนย์เอ๊สามศูนย์คงจะไม่มาหรอกแต่สามเจ็ดอาจจะได้ อันนี้ยอดพระป่ายกเสาเอกโยมแต่ว่าเงินที่ขาดนี่เดี๋ยวพระเดชพระคุณท่านพระครูสมุอนันทมานันโทท่านจะใส่ให้เต็มพวกเราไม่ต้องควัก เดี๋ยวเอาเงินไปต่อทุนนะโยมเนาะถูกวันที่หนึ่งหรือถูกหวยและเบอร์ก็มาช่วยกันสร้างโบสถ์ ท่านกำลังจะวางศิลาฤกษ์กฐินปีนี้วางศิลาฤกษ์นะ วางมาแล้วเหรอ เอายกเสาเอกวันกฐินนี่เนาะงานกฐินไหม อ่างานกฐินมายกเสาเอกโบสถ์กันโยมเคยบ่ล่ะ เคยไหมเคยยกเสาเอกโบสถ์ไหม เอาเดี๋ยวมากฐินวันที่ไหนนะ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะ ยี่สิบห้าพฤศจิกามาร่วมกันยกเสาเอกโยมนะ อาตมาก็ไม่เคยยกเสาเอกที ตาเอกอยู่ทุกวันนี้ก็ได้จะไปยกเสาเอกเขาเหมือนกันนะทำบุญสักยี่สิบบาทก็พอละแต่ว่า โอ้โยมกว่าจะหลอกเขาได้ยากเย็นนะโยมนะและโยมก็มักจะรู้ทัน ทำบุญไปสวรรค์เคยตายด้วย ก็ไม่เคยตายแล้วเนาะ ก็ว่าไปเขาว่างั้น ไหนอ่ะ อ่ามันต้องเอาไปให้ได้สี่พันเจ็ดนะเอาเอาพระครูสมุนั้นจะใส่เท่าไหร่ ฮะ สำรองออกไปก่อน โอ้ยจะมาตีคืนตีแขกอะไรน้อยส่งจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ่าตอนนี้ค่ารถเราเป็นศูนย์ ไม่มีหนี้นะรอดตัวเพราะว่าพระครูสมุนท่าน เจ้าวาดบริจาคไปเลยขอให้ท่านสร้างโบสถ์เสร็จโดยเร็วพลันก่อนท่านจะตาย ไอ้ยี่สิบคันหนึ่งหมื่นนะพ่อกำลังเดินนะ เสาธงทองหนึ่งคันนะอย่าไปให้เขาเยอะ คันเดียวพอนะ เพราะเขาไม่ลงยอดจริงๆเขียนแต่ชื่อวัดจริงๆ เขาอ่านตามนั้นเนาะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ค่ารถหนึ่งหมื่นเราก็ผ่านไปได้แล้วและแก้สถานการณ์นะตอนนี้ก็สมควรแก่เวลานะโยมเนาะเราเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันดีกว่าช่วงรอนับสตังค์ว่าตอนแรกนึกตายห่าแล้วเดือดร้อนกระเป๋าอาตมาด้วยเดือดร้อนรอดตัวเพราะว่าพระเดชพระคุณท่านช่วยเหลือไปแล้ว ต่อไปกราบพระนิมนต์ท่านพระครูบดีกา วันชัยนะ จันทสาโลนะ ประธานที่พักสงฆ์เทพไพวันอมชีท่านจะเป็นพระวิปัสสนาจารย์นำพาญาติโยมทั้งหลายประพฤติวัดและปฏิบัติเราสวดมนต์มาแล้ว ฟังเทศแล้วแล้วเราก็จะมาร่วมกันปฏิบัติ สมควรเก็บเวลาโยมไปเรื่อยๆละโยมเนาะไม่เป็นไรตอนนี้มันจะ กินเวลาของอาจารย์เข้ามาประมาณยี่สิบห้านาทีก็ เอาสัก สามโมง